คุณขากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะเช็คดวงเด็ดเจ็ดวันดวงรายเดือนประจำวันที่หนึ่งถึงสามสิบพฤษภาคมสองห้าหกแปดค่ะใครเกิดอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะคะมารอฟังเลยค่ะเป็นแนวทางของชีวิตค่ะเริ่มต้นจากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะดวงการงานยิ่งทุ่มเทยิ่งมีกำไรค่ะต้องบอกเลยคุณขาช่วงระหว่างเดือนพฤษภาเนี่ยห้ามขี้เกียจเด็ดขาดคุณห้ามขี้เกียจห้ามหมดไฟใช้คำว่าห้ามคุณขาเพราะมีความเสี่ยงสูงมากกับงานที่จะมีปัญหาคุณใครที่เกิดวันอาทิตย์ฟังดีนะถ้าเกิดคุณทำค้าขายออนไลน์คุณเป็นเจ้าของธุรกิจยิ่งขยันมากเท่าไหร่ยิ่งให้เวลากับงานมากเท่าไหร่คุณยิ่งรุ่งเรืองและร่ำรวยค่ะสำหรับคนทำงานประจำคุณขาอดทนขยันแล้วคุณเองคุณจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะตลอดเดือนพฤษภาค่ะ มาสู่เรื่องราวของการเงินค่ะเฮงจากน้ำพักน้ำแรงต้องบอกนี้คุณขาใครที่ทำธุรกิจออนไลน์คุณต้องบอกว่าช่วงระหว่างเนี่ยเดือนพฤษภาเป็นเดือนที่คุณเป็นขาขึ้นคุณขารีบนะคะโดยเฉพาะคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะรีบโกยรีบทำเพราะช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างที่เงินเข้าดีเหลือเกินคุณขา มาถึงเรื่องราวของคนโสดที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะคนโสดอกหักซ้ำแล้วซ้ำเล่าคุณขาพักเถอะค่ะเดี๋ยวอยากแนะนำแบบนี้นะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์โดยเฉพาะคนโสดค่ะให้พักบ้างเว้นตัวเองบ้างสร้างมูลค่ากับตัวเองที่ผ่านมาเคยสังเกตไหมคะตัวคุณเองเนี่ยทำให้ตัวคุณเองถูกมองคุณไร้ค่าคุณวิ่งตามหาความรักคุณวิ่งไปง้องอนคุณวิ่งไปขอความรักเขาเดียนถามหน่อยค่ะคุณขามันดูมีค่าไหมคุณออกไปอยู่เงียบๆนิ่งๆปรับตัวเองคุณขาเดี๋ยวความรักก็วิ่งเข้ามาช่วงนี้พักก่อนเรื่องความรักสำหรับคนโสดค่ะสำหรับคนมีคู่นะคะระวังค่ะมีการน้อยใจเพราะคำพูดหรือเพราะปากคุณขาความรักในช่วงนี้ของคนวันอาทิตย์เนี่ยเนื่องจากว่ามีภาวะของอารมณ์ที่มีปัญหาเศรษฐกิจมีปัญหาเงินมีปัญหางานมีปัญหาโดนกดดันต่างฝ่ายต่างโดนกดดันคุณขาดิฉันอยากให้กลับเข้ามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันคุณลองถามแฟนคุณหน่อยสิคะสำหรับคนมีคู่นะเหนื่อยไหมเป็นยังไงบ้างอดทนนะสู้ๆนะใช้คำเหล่านี้ค่ะแล้วความรักจะยั่งยืนแต่ถ้าเกิดคุณเข้ามาแล้วใช้อารมณ์กันคุณขาไม่นานนะฮะอาจจะมีการแยกย้ายกันเกิดขึ้นต้องระมัดระวังสำหรับคนมีคู่ค่ะ มาถึงเรื่องราวของสุขภาพกับคุณขามีภาวะเวียนหัวปวดหัวและมีภาวะความเครียดสูงมากคุณเกิดวันที่ในช่วงของเดือนพฤษภานะคะหนึ่งกดดันจากทุกสิ่งสองอากาศที่แปรปรวนค่ะสามภาวะเรื่องสุขภาพที่อาจจะมีเรื่องราวมากมายฝากนะคะหนึ่งพักผ่อนให้เพียงพอสองปรับวิธีคิดคิดบวกค่ะแล้วทุกอย่างจะดีสำหรับคนภาพรวมเกิดวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะดวงการงานหางานหนักไม่ถึงตายแต่ที่ตายเพราะเพื่อนร่วมงานคุณคะแน่นอนค่ะเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่ใครหลายคนเบื่อมากเพื่อนร่วมงานโดยเฉพาะคนเกิดวันจันทร์นะคะคุณขาตลอดเดือนพฤษภาค่ะคุณขาอย่างหงุดหงิดอย่าเครียดกับเพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะเจอคำพูดที่มันดีบ้างไม่ดีบ้างบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขามองเราแบบนั้นทำไมเขาใช้วิธีคิดแบบนั้นกับเราทำไมทำไมตัดคำว่าทำไมคุณขาแล้วอโหสิคุณบางทีคิดซะว่าโอ้เขาป่วยฮะบางทีเขาอารมณ์มีปัญหาสวิงแต่เอ๊ะเขาป่วยหรือเปล่าหรืออโหสิได้อโหสิเพราะช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างที่คนเกิดวันจันทร์เนี่ยฮะจะเจอเพื่อนร่วมงานที่มีปัญหางานหนักไม่ว่านะคะหนักใจกับเพื่อนร่วมงานที่ทรมานคุณต้องปล่อยผ่านนะเมื่อปล่อยผ่านได้แล้วคุณจะดีในเรื่องงานสำหรับคนเกิดวันจันทร์ค่ะ มาถึงเรื่องราวของการเงินนะคะคุณขาเงินดีมีกินใช้ตลอดเดือนค่ะคือหนักใจเรื่องงานเรื่องคนแต่เงินคุณโชคดีนะคนเกิดวันจันทร์ตลอดเดือนพฤษภาคุณขาโชคดีหน่อยเงินเนี้ยไม่ขาดคุณเดี๋ยวจะมีเงินพิเศษเข้ามาเดี๋ยวจะมีเงินบางอย่างเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะมีโอกาสดีๆฮะที่เป็นเงินจากความพอใจคุณขาใครทำฟรีแลนซ์นะคะใครทำออนไลน์ใครที่รู้สึกว่าไม่น่าจะได้เงินก้อนนี้มาละปีนี้นะคะโดยเฉพาะช่วงระหว่างเดือนพฤษภาเป็นต้นไปเนี่ยคุณอาจจะได้เงินมาแบบฟลุกๆถือว่าดีมากสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ มาถึงดวงความรักโดยเฉพาะคนโสดที่เกิดวันจันทร์ตลอดเดือนพฤษภาค่ะกรุณาหรือโปรดอยู่เฉยๆนะคะคุณต้องบอกนี้ค่ะความรักของคุณเนี่ยจะใช้ว่าไม่สมหวังไม่ได้นะเพราะตัวคุณเองเรื่องเยอะคุณสังเกตไหมคะตัวคุณเองเรื่องเยอะตัวคุณเองปล่อยวางไม่ได้ตัวคุณเองรู้เยอะแยะมากมายไปรู้เขาซะเยอะบางทีคุณเองเนี่ยหากไปหึงหวงเขาเขาก็ไม่อยู่คุณขาบางคนเองมีความรู้สึกว่าเขาอยากได้ใครสักคนที่อยู่แล้วสบายใจแต่พออยู่กับคุณเนี่ยอาจจะสบายใจในบางเรื่องแต่หนักใจมากมายกับการที่คุณเป็นคนคิดเยอะฟุ้งเฟ้อมากมายคุณแนะนำแบบนี้นะสำหรับคนโสดฮะโดยเฉพาะคนเกิดวันจันทร์ปล่อยวางบ้างบางทีเนี่ยฮะหึงหวงมากก็ไม่ดีความรักที่พังสำหรับคนโสดที่เกิดวันจันทร์เพราะว่ามีความหึงหวงสูงกังวลสูงและรู้เยอะเกินไปบางทีความรักปล่อยเขาบ้างคุณคะสักครึ่งหนึ่งอย่างน้อยก็ให้เขามีอากาศหายใจนะคะไม่งั้นคุณจะโสดแบบนี้ตลอดไปค่ะ มาถึงคนมีคู่นะคะรักแท้ระวังโดนชุบมือเปิบอธิบายแบบนี้คุณขาสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยบางทีตัวคุณเองเนี่ยคุณห่างเหินกับคนรักคุณห่างเหินกับแฟนคุณเองคุณห่างเหินกับการเวลาที่อยู่กันมานานคุณทำให้มีความสุขหมดรักหมดเสน่หาคุณขาคุณกลับมาดูแลเขานะคะเพราะสุดท้ายเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาคิดว่าเขาไม่ไหวแล้วถ้าเขาคิดว่าเขาอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์หรือถ้าเกิดเขาคิดว่าเขาอยู่แล้วเขารู้สึกว่าเขาเหงาอะถ้าเขาไปขึ้นมาคุณจะหนาวนะคะไม่ต้องถึงมือที่สามหรอกค่ะบางทีถ้าเกิดเขาตัดสินใจไปเองนี่จบเลยนะหรือบางทีมีจังหวะเพื่อนเข้ามาในชีวิตมีคนที่เข้ามาทำให้เขารู้สึกอบอุ่นบางทีเขาอาจจะเลือกที่จะ ใช้ชีวิตกับคนนี้ก็ว่าได้คุณขานั้นใครที่มีชีวิตคู่กลับมาสานเสริมปรุงแต่งผสมผสานความรักที่มีอยู่แล้วให้ดีที่สุดค่ะแล้วความรักจะดีสำหรับชีวิตคู่ค่ะ มาถึงเรื่องราวของสุขภาพนะคะกายสบายดีแต่ใจนะคะเจ็บเพราะเรื่องเยอะค่ะคืออธิบายแบบนี้คุณขาด้วยตัวคุณเองเนี่ยมีภาวะความเครียดสะสมมีภาวะคับแค้นใจคุณเพราะคุณไม่ปล่อยวางค่ะคุณขาปัญหาหลังจากนี้เป็นต้นไปถ้าเกิดคุณยังไม่ปล่อยวางนะถ้ากับตัวคุณเองหนึ่งมีภาวะไมเกรนสองมีภาวะความเครียดสามไม่มีความสุขสุดท้ายกระโดดไปซึมเศร้าคุณขาต้องปล่อยใจปล่อยกายปลงทุกอย่างบนโลกใบนี้ค่ะมันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปปลงให้ได้แล้วคุณจะมีความสุขกับมันค่ะ คนเกิดวันอังคารดวงการงานงานดีเจ้านายชื่นชมคุณขาต้องบอกนี้ค่ะเป็นจังหวะดีของคนเกิดวันอังคารคุณข้อแรกเลยค่ะงานต่างๆเนี่ยลงตัวเพราะปีที่ผ่านมาคุณเหนื่อยมากใครเกิดวันอังคารจนที่ผ่านมาเหนื่อยมากคุณปูทางไว้เยอะจากปีที่ผ่านมาพอมาปีนี้ค่ะเริ่มเข้าสู่เดือนพฤษภาเนี่ยคุณขาทุกอย่างจะเก็บเกี่ยวแล้วทุกอย่างจะกอบโกยแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นแล้วแต่คุณอย่าอำเภอใจคุณขาคุณขยันยังไงขยันแบบเดิมไม่ได้หมายว่าเอ๊ะวันนี้เป็นขาขึ้นแล้วนะวันนี้จังหวะยอดขายดีแล้วนะจังหวะตอนนี้นายชมแล้วนะฉันแบบปล่อยมั่งพักบ้างไม่ได้คุณจะต้องขยันเหมือนเดิมนะคะคุณขาเพราะเป็นขาขึ้นของคุณใครนะคะที่เกิดวันอังคารฮะไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการค้าที่คุณลงทุนหรือใดๆก็ตามทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นนะคะตั้งแต่เดือนพฤษภาเป็นต้นไปของคนเกิดวันอังคารดวงการงานค่ะ มาสู่ดวงการเงินค่ะได้รับอนุมัติตามใจหวังคุณขาตอนนี้คุณกำลังจะซื้อบ้านใช่ไหมฮะหลังจะซื้อบ้านซื้อรถหรือใดๆก็ตามทรัพย์สินที่คุณสร้างและปีนี้เป็นปีที่คุณรู้สึกว่าอาจารย์ขาเครียดจังเลยอ่ะหนูอยากขยับขยายหนูอยากได้วงเงินมาทำธุรกิจบางคนนักธุรกิจอยากได้วงเงินเพื่อมาขยับขยายธุรกิจบางคนรอเงินก้อนคุณใครเกิดวันอังคารตลอดเดือนพฤษภาอิ่มหนำสำราญด้วยเงินมีโอกาสได้เงินอย่างสิ่งที่หวังขออนุมัติก็อนุมัติของานก็ได้งานทุกอย่างสมหวังในเรื่องเงินสำหรับคนเกิดวันอังคารตลอดเดือนพฤษภาค่ะ มาสู่ความรักสำหรับคนโสดนะคะฉันบอกแบบนี้ค่ะมีคนอยากรู้จักหากยอมเปิดใจสิ่งหนึ่งที่ฉันอยากจะบอกแบบนี้ค่ะคนเกิดวันอังคารเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเบื่อเขาเบื่อการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเขารู้สึกว่าความรักสำหรับเขาเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาต้องการความมั่นคงในชีวิตมากกว่าความรักเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขาบูชาความรักที่ผ่านมาเขาวิ่งหาความรักจนเขาเจ็บที่ผ่านมาเขามีความรู้สึกว่าความรักที่ผ่านมาสำหรับเขาเองเนี่ยฮะเขาอยากพักยาวๆเขาก็เลยไม่เปิดใจแต่ยังมีคนเข้ามาคุณขาดิฉันฝากแบบนี้นะสำหรับใครโสดที่เกิดวันอังคารฮะ ถ้าเกิดเขาเข้ามาในมิตรภาพที่ดีก็เป็นเพื่อนกันไปซะจนวันหนึ่งหากถ้ามันมีโอกาสค่อยว่ากันคนดีๆหายากคุณคะช่วงนี้คนดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะคีปไว้หน่อยปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์อย่างน้อยไม่ได้แฟนก็เป็นเพื่อนก็ยังดีอย่าปฏิเสธคุณคะเพื่อนคือมิตรภาพที่ดีค่ะ มาสู่คนมีคู่นะคะรับข่าวดีของคนมีคู่คุณขาต้องแสดงความยินดีกับคนที่มีชีวิตคู่บางคนอาจารย์ขาหนูรอการแต่งงานมานานเขาไม่ขอสักทีมีโอกาสนะคะตลอดเดือนพฤษภาหะหรือแม้กระทั่งเรื่องลูกรอมานานอยากมีลูกคุณไม่สมหวังสักครั้งนึงเลยไปทำทุกเรื่องราวทั้งหมดแต่จังหวะไม่ได้จังหวะมาแล้วคุณตลอดเดือนพฤษภาใครที่มีคู่สมหวังทั้งงานทั้งเงินสมหวังทั้งเรื่องลูกการแต่งงานต่างๆถือว่าเป็นเรื่องราวที่ perfect สำหรับคนมีคู่ในช่วงนี้นะคะตลอดเดือนพฤษภาค่ะ มาถึงเรื่องสุขภาพคุณขาสุขภาพดีค่ะต้องบอกนี้ค่ะคนเกิดวันอังคารเนี่ยปรับตัวเองมาเยอะมากจากปีที่ผ่านมาเหมือนคุณจะรู้ว่าคุณเจออะไรเช่นอาจารย์ขาปีที่แล้วหนูมีโอกาสเจอเรื่องความดันอาจารย์ขาปีที่แล้วหนูมีโอกาสเจอเรื่องเบาหวานปีที่แล้วหนูเจอเรื่องไขมันพอกตับสารพัดที่คุณเจอฮะหรือแม้กระทั่งหลายๆคนโดยส่วนใหญ่เนี่ยฮะพักผ่อนน้อยจากปีที่ผ่านมานะปีนี้คุณกลับกลัวไงแต่เดือนมกรามาคุณออกกำลังกายคุณดูแลตัวเองควบคุมต่างทำให้ปีเนี้ยของคุณเริ่มจากพฤษภาเนี่ยคนเกิดวันอังคารสุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะอาจารย์สรุปโดยรวมให้คุณฟังแบบนี้ค่ะดวงการงานอยากพักแต่งานตรึมคุณขาต้องบอกนี้ค่ะปีนี้โดยเฉพาะเริ่มต้นจากพฤษภาคุณเหนื่อยตั้งแต่ต้นปีมาละคุณอยากพักคุณใจร่มๆบางคนอยากเปลี่ยนงานอยากพักอยากรู้สึกว่าอยากจะแบบคืออยากจะแบบวางทุกอย่างคุณขาคุณยังวางไม่ได้คุณยังพักไม่ได้โดยเฉพาะเศรษฐกิจในปีสองห้าหกแปดคุณคุณรู้ไหมงานหายากมากมากใครที่เกิดวันพุธนะครับไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนมีงานประจำอยู่ต้องอดทนคุณขาเพราะที่อื่นตอนนี้ปลดระวางหมดฮะยิ่งองค์กรใหญ่ๆต้องยิ่งยิ่งทำใจและยิ่งเตรียมใจเพราะเศรษฐกิจมันแย่จริงๆดังนั้นใครที่มีงานอยู่แล้วนะคะอดทนฮะอย่าเพิ่งอยากพักอย่าเพิ่งมีความรู้สึกว่าท้อแท้กับเรื่องงานที่มันเยอะทำให้มันเต็มที่คุณขาเป็นช่วงระหว่างที่คุณห้ามหมดกำลังใจหมดแรงบันดาลใจสู้ค่ะและทุกอย่างจะดีในเรื่องของงานนะคะ มาสู่เรื่องราวของการเงินคุณขาหาง่ายใช้เก่งไม่เน้นเก็บนี่คือปัญหาของคนเกิดวันพุธหาไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนคุณโดยส่วนใหญ่รายรับมาจ่ายหมดคุณขาจ่ายเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันมีเรื่องที่ต้องซื้อบางทีมัน make sense นะอาจารย์ขาค่าไฟอาจารย์ขาค่าน้ำอาจารย์ขาค่านู้นค่านี่บลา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 มันมามากมายอ่ะทำยังไงอ่ะมันจะต้องก้มหน้ารับใช้กันไปคุณขาทำให้มันดีที่สุดฮะเพราะดวงการเงินช่วงเนี้ยมันช่วงระหว่างที่เข้ามาแล้วหมดเลยแต่ก็ยังโชคดีนะที่มีเข้ามาเพราะถ้าเกิดไม่มีเข้ามาเลยตายอย่างเดียวฮะแสดงคนเกิดวันพุธนะครับไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนดวงการเงินแค่ประหยัดระมัดระวังรายรับยังดีอยู่ค่ะ มาสู่เรื่องความรักสำหรับคนโสดนะคะออร่าความโสดกระแทกใจใครสักคนหนึ่งคุณขาดิฉันบอกแบบนี้ค่ะช่วงระหว่างเนี่ยอาจจะมีใครเข้ามาในชีวิตแต่บังเอิญบังเอิญคนที่เกิดวันพุธนะคะไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยคุณ move on กับคนเก่าไม่ได้ตัวคุณเองมีความรู้สึกว่ายังกลัวความรักครั้งเก่าตัวคุณเองยังมีความรู้สึกว่าอาจารย์ขาดูยังไม่พร้อมหรือบางทีมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ถูกใจซะทั้งหมดคุณขาทำไงล่ะก็ต้องปล่อยวางนะครับปล่อยว่างไปก่อนช่วงนี้ฮะอะไรก็ตามใครจะเข้ามาหรือใครจะไปก็ตามตอนนี้ให้คุณนิ่งให้มากที่สุดใครจะคุยดีก็คุยใครจะไม่คุยก็ปล่อยผ่านอย่าไปยึดติดกับเรื่องความรักเฉพาะคนโสดในช่วงนี้นะเพราะตัวคุณเองเนี่ยฮะอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยความรักฉันเบื่อฮะแต่ก็ยังมีเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวคุณขาก็อยู่ที่คุณฮะจะอยู่หรือจะไปจะรักหรือจะชอบแต่อาจารย์ว่านิ่งไว้ก่อนน่าจะดีกว่าในช่วงนี้ค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะเติมรักด้วยการไปพักร้อนอันนี้สำคัญฮะสำหรับคนเกิดวันพุธไม่จะเป็นกลางวันกลางคืนคุณขาความรักสังเกตไหมคะมันห่างเหินเหลือเกินความรักเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันมันหมดรักหรือเปล่าหรือมันหมดความเสน่หาหรือมันหมดอะไรหรืออยู่กันมานานคะคุณลองถามใจตัวคุณเองดูแต่ดิฉันอยากจะบอกแบบนี้ค่ะให้คุณเนี่ยกลับมาให้กำลังใจความรักซึ่งกันและกันให้กลับมาพูดคุยกันว่าเราต้องปรับอะไรคือมา restart ฮะมา restart ใหม่อ่ะให้ความรักมันกลับกลายมีความรู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมาหน่อยสำหรับคนมีคู่ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเราเองขาดการเติมความหวานเติมความรักให้แก่กันเติมซะนะคะตลอดเดือนพฤษภาคุณจะมีความสุขในชีวิตคู่และชีวิตคู่คุณจะยั่งยืนค่ะ มาสู่เรื่องสุขภาพนะคะคุณขาระวังเรื่องการขับขี่คือช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าคนเกิดวันพุธไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนคือหนึ่งคุณเครียดเครียดจากงานพักผ่อนน้อยมีภาวะความเหม่อลอยนั้นขับรถขับราต้องมีสตินิดนึงนะฮะอาจจะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้จากการถอยรถแล้วเฉียวตรงนั้นอาจจะเลี้ยวมาไม่พ้นคันนี้เพราะคุณขาดสติคุณขาคุณจะต้องมีสติพักผ่อนให้เพียงพอความเครียดบางอย่างคุณต้องบริหารจัดการให้ดีฮะอย่าเอามาใช้ทุกวินาทีสำหรับความเครียดนะไม่งั้นนะคะคุณขาคุณจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายต้องระวังค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะดวงการงานมีอารมณ์อยากจะเทงานคุณขาคนเกิดวันพฤหัสหากตามดวงเนี่ยหมดแรงบันดาลใจ รู้สึกไม่อยากทำอะไรเลยรู้สึกแบบอยากจะออกจากงานอยากไปเริ่มต้นใหม่รู้สึกกดดันจากที่เดิมรู้สึกงานเดิมธุรกิจเดิมรู้สึกสิ่งที่เราทำอยู่มันไม่ใช่มันไม่ดีคุณขาคุณฟังดีนะดวงคุณคือหนีเสือปะจระเข้คุณฟังดีนะหนีเสือเสือว่าร้ายแล้วนะหนีไปเจอจระเข้หนักกว่าเดิมอีกคุณขาต้องระมัดระวังฮะดวงการงานตอนนี้ตัวคุณเองมีภาวะอารมณ์ที่มันเบื่อหน่ายที่มันมีความรู้สึกอาจจะเป็นเรื่องฮอร์โมนเรื่องสุขภาพหรืออาจจะเป็นสิ่งแวดล้อมต่างๆหรือใดๆก็ตามคุณขาช่วงนี้เนี่ยนิ่งมีสติแล้วก็บอกกับตัวเองว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอยู่ไปให้ได้คุณ อย่าเพิ่งลาออกจากงานการตัดสินใจการลาออกจากงานของคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยถ้าคุณตัดสินใจลาออกคุณคะอาจจะอย่างที่บอกหนีเสือปะจระเข้อยู่ไปก่อนคุณสักพักแล้วจังหวะอะไรดีๆคุณอาจจะมีความรู้สึกโชคดีจังเลยที่ฉันไม่ลาออกจากวันนั้นค่ะ มาสู่เรื่องราวของการเงินนะคะรายได้ดีมีเงินไม่ขาดมือค่ะเห็นไหมสลับกันหลายๆคนโดยส่วนใหญ่เนี่ยค่ะคือบางทีงานอาจจะมีปัญหาแต่เงินเนี่ยมันยังมีเข้ามาเรื่อยๆคุณคะความโชคดีของคุณเองเนี่ยคนเกิดวันพฤหัสนะตลอดเดือนพฤษภาเนี่ยคุณจะมีงานฟรีแลนซ์คุณจะมีงานมีเงินจากความพอใจคุณจะมีโอกาสได้เงินแบบฟลุกๆตลอดทั้งเดือนอันเนี้ยโชคดีมากขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะ มาถึงความรักค่ะคนโสดนะคะโสดเป็นสุขคุณไม่อยากจะมีใครละฮะเรียนรู้เลยคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยฮะมีความรู้สึกว่าคือเคยมีความรักมาแล้วต้องบอกนี้ฮะคนเกิดพฤหัสโดยส่วนใหญ่เคยมีความรักมาแล้วเคยมีความผูกพันอยู่กันมายาวนานมาแล้วเคยมีความรักที่ดีที่สุดมาแล้ววันหนึ่งพอคุณเลิกลาคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากอยู่คนเดียวอะเป็นไหมคะถ้าเป็นคอมเมนต์หน่อยนะคะคุณจะรู้สึกอยากอยู่คนเดียวอาจารย์ขาอาจารย์ครับคืออยากเป็นโสดแบบมันอิสระเหลือเกินอยากจะไปไหนก็ได้ไปอยากจะกลับกี่โมงก็ได้ไม่ต้องมานั่งคอยตอบคำถามบางคนมีมุมมองแบบนี้คุณขานั่นคนโสดต้องบอกช่วงเนี้ยโดยเฉพาะคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยฮะเขาอยากจะโสดคุณใช้ความสุขกับความโสดไปก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนและถึงวันหนึ่งความรักจะเข้ามาเองค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะระหองระแหงด้วยคำพูดค่ะคุณขาต้องบอกแบบนี้จริงๆจะถามว่าคนเกิดวันพฤหัสชินหรือยังที่แฟนคุณเป็นคนขวานผ่าสร้างแฟนคุณเป็นคนไม่หวานนะแฟนคุณเป็นคนแบบนี้มานานคุณจะไปหวังอะไรคะคุณคะแต่ตื่นมาเรายังเจอเขาในทุกวันแต่ตัวคุณเองยังรู้สึกว่าเขายังมีพฤติกรรมที่ยังรักคุณอยู่แต่เพียงแค่คำพูดฮะทำใจให้ได้บางทีคำพูดเนี่ยฮะเขาอาจจะให้ไม่ได้แต่ความรักเขาอาจจะให้เต็มที่เพราะถ้าเกิดคุณคิดเยอะคุณนอยคุณขาชีวิตคู่ปีนี้คุณอาจจะพังก็ได้นะคะตั้งแต่เดือนพฤษภาต้องระมัดระวังโดยเฉพาะเรื่องความรักกับวิธีคิดค่ะ เรื่องสุขภาพนะคะมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายค่ะคุณขาระมัดระวังนะเพราะว่าตัวคุณเองมีภาวะความเครียดสูงค่ะมันเลยทำให้ระบบขับถ่ายรวนหรือตัวคุณเองช่วงนี้ทานอาหารผิดเวลาระบบลำไส้การขับถ่ายมีปัญหาต้องดูแลดีๆพักผ่อนให้เพียงพอนะคะผักสีเขียวเอ่ยอะไรเอ่ยดูดีๆค่ะอย่างน้อยก็ลองดูซิว่าอาหารครบห้าหมู่ไหมทำยังไงไม่ให้ตัวเองระบบขับถ่ายมีปัญหาคุณลองดูนะคะพักผ่อนให้เพียงพอนี่คือสำคัญเพราะคุณติดซีรีส์หรือเปล่าหรือคุณนอนดึกทำให้ปัญหาระบบลำไส้กระเพาะอาหารรวนค่ะ คนเกิดวันศุกร์ดวงการงานโดนแย่งงานไปต่อหน้าต่อตาคุณขาภาษาดิฉันเรียกว่าโดนปาดหน้าเค้กค่ะคุณใครทำงานฟรีแลนซ์ฟังดีนะทำงานฟรีแลนซ์ทำงานวงการบันเทิงหรือทำงานที่มีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นอิสระแบบนี้ค่ะคุณคุณกำลังจะโดนปาดหน้าเค้กคุณกำลังจะโดนปฏิเสธเรื่องงานแล้วไปเอาอีกคนหนึ่งคุณกำลังเจอเรื่องราวต่างๆมากมายดิฉันฝากบอกคุณแบบนี้นะ โดยส่วนเรื่องของงานเนี่ยตอนนี้ใครที่กำลังรอเซ็นสัญญางานนะคะคุณยังต้องยกหูคุยกับเขาอยู่ตลอดเวลาอย่าปล่อยเงียบอย่างเช่นโอ๊ยไม่เป็นไรฉันรู้ว่าฉันได้เซ็นแน่นอนคุณเช่นเขาคุยงานคุณวันที่หนึ่งใช่ไหมวันยี่สิบห้าเขานัดเซ็นหนึ่งถึงยี่สิบห้าเนี่ยมันคุยหน่อยเอาให้มีความรู้สึกว่าอย่าปล่อยให้มีช่วงเวลาคุณคะพูดคุยกับเขาซะหน่อยอย่างน้อยเขารู้สึกว่าเรายังอยู่ในสายตาเขาเพราะบางคนมีความรู้สึกว่าพอรู้ว่าจะต้องเซ็นงานคือปล่อยผ่านเลยไม่ได้ทักทายซะหน่อยคุณอย่างน้อยเชื่อคุณมีไลน์มีใดๆก็ตามไม่งั้นคุณมีโอกาสงานหลุดได้ต้องระมัดระวังในเรื่องของงานค่ะ เรื่องของการเงินนะคะคุณขาต่อให้งานหลุดขนาดไหนก็ตามความโชคดีคือปีนี้เป็นปีที่คุณจะได้อะไรที่มาแบบฟลุกๆโดยเฉพาะเรื่องการเงินฮะเงินเล็กเงินน้อยงานจุบงานจิ๊บเนี่ยมันจะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆคุณขาดังนั้นดวงการเงินมีโอกาสได้เก็บเกี่ยวโอกาสได้การเงินที่จะได้ใช้สบายๆมีสูงค่ะเรื่องการเงินอาจารย์ไม่ห่วงคุณขาแต่การโดนปาดหน้าเค้กที่เกริ่นเรื่องงานเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะคุณ มาสู่ดวงความรักค่ะสำหรับคนโสดนะคะแอบรักคนบนออนไลน์คุณขาดิฉันก็พูดยากนะฮะความรักบนออนไลน์เนี่ยบางทีมัน ไม่รู้จะพูดยังไงแต่ก็ต้องบอกแบบนี้ค่ะดูดีๆฮะไม่ว่าการที่จะพูดคุยการให้ข้อมูลการให้เวลาหลังคุณต้องดูดีๆนะเพราะบนออนไลน์นี่คุณไม่รู้เลยว่าเขาใช้ชื่อใครใช้หน้าตาเป็นยังไงแล้วที่สำคัญคือบางทีอาจจะไม่ตรงปกนะคะทุยบางทีอาจจะไม่ตรงปกต้องระมัดระวังเรื่องความรักบนออนไลน์คุณขาจริงๆสุดท้ายท้ายสุดนี้อยากจะบอกแบบนี้นะเรื่องออนไลน์บางทีอาจจะยังไม่ใช่ฮะเอาตรงๆนะคุณต้องแบบดูกันไปนานๆแล้วก็อย่าให้ใจกับเรื่องความรักบนออนไลน์นะคะเพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ค่ะคุณง่ายๆเลยคุณขาไม่ว่าจะเป็นความรักออนไลน์หรือเจอกันตัวเป็นๆคุณคนถ้ามันจะกระล่อนมันจะเจ้าชู้มันอยู่ที่กมลสันดานคุณคะต้องดูกันไปดีๆนิสัยบางทีต้องให้เวลาเขาหน่อยนะคะอย่างง่ายกับความรักค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะที่เกิดวันศุกร์ตลอดเดือนพฤษภาค่ะคุณขามีความสุขค่ะเพราะคุณปล่อยวางได้มากขึ้นดิฉันบอกแบบนี้นะคะคนเกิดวันศุกร์เนี่ยสมหวังสมความปรารถนาชีวิตคู่มีโอกาสสนับสนุนในเรื่องงานซึ่งกันและกันมีโอกาสได้เป็นกอบเป็นกำจากสามีจากแฟนแฟนก็ได้สนับสนุนจากเราเราก็ได้สนับสนุนจากเขาเอาง่ายคือดวงเกื้อหนุนกันในช่วงนี้ถือว่าสนับสนุนในเรื่องการเงินการงานความสุขที่ดีค่ะ มาถึงเรื่องสุขภาพนะคะคุณขาสุขภาพเนี่ยต้องบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยปรับแค่เรื่องเดียวคือวิธีคิดค่ะเพราะวิธีคิดของคุณมีปัญหาคุณขาตอนนี้คุณคิดลบไปซะทั้งหมดคุณมีความรู้สึกว่าคุณทุกข์ใจคิดลบคุณไม่เติมบวกลงมาเลยคุณขาไม่งั้นอาจจะมีภาวะซึมเศร้าและมีภาวะความเสี่ยงเรื่องความเครียดได้ฝากนะคะสุขภาพกายดิฉันไม่ห่วงค่ะห่วงสุขภาพใจคุณขาเพราะช่วงนี้มีอะไรที่มายั่วยุคุณเพื่อนร่วมงานคนที่ไม่รู้จักมือที่สามที่มาพูดให้คุณรู้สึกเจ็บใจปล่อยผ่านฮะทุกอย่างมันคือเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องเราท่องไว้แล้วทุกอย่างจะดีค่ะ สำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะ ดวงการงานงานดีมีไฟแรงคุณขาดิฉันบอกแบบนี้ค่ะเกิดวันเสาร์ดวงการงานใครรองานต่างแดนต่างประเทศคุณมาแล้วนะวีซ่าผ่านทุกอย่างเซ็นสัญญารอรับกับการเดินทางคุณขาแล้วตัวคุณเองงานต่างประเทศงานเงินดอลลาร์เงินหยวนเข้ามาครบหมดการงานถือว่ารุ่งมากสำหรับคนเกิดวันเสาร์ในช่วงนี้คุณขางานดีนะคะแล้วงานต่างชาติงานต่างประเทศหรืองานที่เป็นเงินหยวนเงินดอลลาร์มาแล้วค่ะเตรียมรับทรัพย์นะคะ มาสู่เรื่องการเงินค่ะการเงินดีมีเข้ามาแบบฟลุกๆคุณขาอย่างที่เกริ่นตอนต้นค่ะคนเกิดวันเสาร์ดวงดีทั้งเงินและงานคุณขาส่วนงานเนี่ยมีงานต่างประเทศส่วนเงินก็เป็นเงินดอลลาร์เงินที่คุณเก็บมาจะมีการเพิ่มพูนนะหรือเงินคุณที่มีอยู่แล้วมีอยู่สิบบาทจะกลายเป็นร้อยบาททันทีปีเนี้ยเป็นปีที่คุณจะสมหวังเรื่องการเงินเงินมีการปรับเงินมีโอกาสขยับขยายและเงินจะมีอะไรได้มาแบบฟลุกๆตลอดทั้งปีอันนี้โชคดีมากสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะคุณขา มาสู่เรื่องความรักสำหรับคนโสดค่ะรักแท้รออีกนานคุณขาที่ผ่านมาเนี่ยคุณเจอความรักมากมายแต่สุดท้ายมาแป๊บแล้วก็ไปมาแวบแล้วก็ไปค่ะคุณขาเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะมันยังไม่ใช่ค่ะปีเนี้ยโดยเฉพาะตลอดเดือนพฤษภาดิฉันอยากให้คุณเนี่ยหยุดเรื่องความรักไม่มองหาเรื่องความรักสำหรับคนโสดนะไม่มองหาปล่อยว่างให้ได้แล้วเดือนถัดไปหาคุณขาพฤษภามิถุนาเนาะเข้าสู่มิถุนาค่ะความรักดีๆจะเข้ามาคุณแต่พฤษภานิ่งไว้ก่อนนะคะ มาถึงคนมีคู่ค่ะคุณขาช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างที่หวานผิดปกติไหมคะคุณจะรู้สึกเอ๊ะทำไมอ่ะคนรักมีความรู้สึกว่าเข้ามาแปลกๆไม่เคยเจอเอ๊ะทำไมเขาดูเรียบร้อยทำไมเขาพูดดีกับเราคุณขาต้องบอกนี้ฮะเขามารู้สึกได้จากการที่เขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนดีที่สุดสำหรับเขาเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่เขามีความรู้สึกว่าคุณคือสิ่งที่ใช่อ่ะคุณขาแต่ก่อนหน้าเนี่ยงอนกันอะไรกันมากมายค่ะแต่พอมาปีนี้โดยเฉพาะเข้าสู่เดือนพฤษภาความรักสำหรับคนมีคู่จะหวานกันมากขึ้นฮะเพราะเข้าใจกันมากขึ้นเอาง่ายๆคือเขาพยายามจะมองหามุมมองต่างๆเพื่อให้ชีวิตอยู่ได้เขาเจอแล้วค่ะเขาเจอว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตเขาค่ะ เรื่องสุขภาพนะคะระวังนิดหนึ่งค่ะคุณขาเรื่องการเผลอเลอค่ะการนอนน้อยการเผลอเลอการไม่มีสติต่างๆขับรถขับลาระวังนะคะเพราะคุณเนี่ยไม่มีสติเลยในช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่คุณเหม่อลอยค่ะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะทำอะไรทุกอย่างต้องมีสติแล้วคุณจะรอดจากอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆค่ะ